บทวิเคราะห์นี้เป็นข้อมูลจริง อาจมีถ้อยคำบางส่วนดูรุนแรงไปบ้าง เหมาะสำหรับคนชอบเชียร์กีฬาเป็นชีวิตจิตใจ หากถูกหมด มันคือเรื่องแปลก โดนแดก เรื่องปกติ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ
ทักทายแฟนๆ สเต็ป2ทาง Channel YouTube กันด้วยนะครับ 21 กรกฎาคม 2564 นะครับ วันนี้สเต็ป2พาไปติดขอบกัน 2 คู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะฮะ เริ่มกันที่ตี 2กันเลยครับ ไม่เสียเวลาเลยฮะ พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่นครับ ภายใต้การคุมของโรเจอร์ชมิดครับทำผลงานได้ยอดมากเลยทีเดียวครับ โดยเกมอุ่นเครื่อง4เกมที่ผ่านมาครับ ชนะ 3 เสมอ 1 และก็ยิงรวมกันไปถึง 17 ประตูนะฮะ ซึ่งเกมล่าสุดก็ไปเฉือน PAOK ซาโลนิก้ามา 1-0 นะครับ ทางด้านของผู้เล่นไม่มีปัญหาเลยครับ แนวรุก 3 ประสาน 3 ขุนพลพร้อมเลยทั้งมาริโอคิเซ่นะครับ อิรานซาฮาวี แล้วก็ดอนเยนมาเลน ก็พร้อมที่จะล่าตะข่ายนะครับ ส่วนทางด้านของฟาตินเตริมครับ นี่คือ Head Coach ของจิมบอม สิงโตแห่งตุรกี กาตาซารายครับ ผลงานของกาตาซารายที่ผ่านมาในเกมอุ่นเครื่องฮะ เกมแรกเนี่ยเปิดบ้านชนะเดนาโมบูคาเรสต์ไป 2-1 นะครับ ส่วนเกมล่าสุดก็อัดคาซิมปาซ่ามา 4-2 ความพร้อมของค่ำคืนนี้ Head Coach คนนี้จัดเต็มชุดที่ดีที่สุดแน่นอนครับ ซึ่งเป็นเกมแรกด้วยนะฮะ ตัวเก๋าอย่างไรอันบาเบลครับ ดามาเดลฟังกาว อาดูตูรานนะครับ ยูเนสเบลองดา พร้อมบัญชาเหลือเกินในเกมนี้นะครับ พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่นของโรเจอร์สมิธนะครับ เกมนี้เปิดรังฟิลิปสตาดิโอนเกมแรกก่อนนะฮะ ก่อนที่ 29 กรกฎาคมครับ จะกลับมาฟาดกันต่อในเกมที่ 2จากสถิติที่ทั้งคู่เจอกันมา 3 ครั้งครับ 2 ครั้งแรกเจอกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละนะฮะ เป็น PSV เก็บชัยได้ทั้งเหย้าและเยือนเลยนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยเจอกันในเกมอุ่นเครื่องปี 2018 ครับ เป็น PSV ชนะไปอีกครั้ง คือ 3 ครั้งที่เจอกันเนี่ย กาตาซารายแพ้ทุกครั้งเลยนะครับ วันนี้เรทต่อรองเปิดมาที่ 0.5 ครับ วิธีคิดหากคุณชอบเหมือนผมนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ 1 เลือกเจ้าบ้านครับ 2 นะฮะ สายสูงนะครับ วันนี้น่ามีประตูแน่นอนเกมแรกครับ ต้องเน้นกันก่อนนะฮะ อย่างน้อย 1 ประตูนะครับ ถ้ามาครึ่งแรกเร็วนะครับ ผมว่า 3 ลูกน่าจะมีในเกมนี้นะครับ ยังไงมองไว้ 2 ทางครับ นั่นคือ 1 บินสูงครับ 2 เลือกที่จะต่อ พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่นไป ยังไงชอบคลิกไปเลยครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งฮะ ในเวลาเดียวกันเลยนะครับ โอลิมปิกอสจะเจอกับเนฟชิกบาคูนะครับ โอลิมปิกอสของเปโดรมาตินครับ กุนซือนะครับ ชาวโปรตุเกสวัย 51 ปีนะครับ พาลูกทีมอุ่นเครื่องมาทั้งหมด 7 ครั้งนะครับ ชนะ 5 นะครับ เสมอ 1 นะครับ และแพ้ 1 นะฮะ แต่ว่า 4 เกมหลังเนี่ย พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับ นอกจากนี้ 5 เกมหลังสุดที่เล่นในบ้านนะครับ ยังไม่แพ้ใครอีกด้วยนะครับ เจ้าของแชมป์ซูเปอร์ลีกในกรีซครับ วันนี้ยกกองทัพขนดาวเด่นนะฮะ ทั้งมาติเยอร์วัวบูเอนานะครับ ฟรานซิสโก โซอาเรส ยูเซฟ เอลอาราบีก็พร้อมที่จะไล่ล่าตักข่ายนะครับสำหรับโอลิมเปียกอส ทางด้านของผู้มาเยือนครับเนฟชิกบาคูครับแชมป์ลีก 8 สมัยเนฟชิกบาคูภายใต้การคุมของซามีอับบาซอฟนะครับคือช่วงก่อนเนี่ยผมให้ทางด้านของเนฟชิกบาคูไปนะครับถ้าเกิดใครที่ย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆเนี่ยนะฮะก็ถือว่าทำผลงานนะฮะเข้ารอบมานะครับจากการที่ไปชนะเดเดโมทบิลิซีนะครับทั้งเหย้าและเยือนนะฮะวันนั้นผมให้เนฟชิกบาคูไปด้วยนะฮะก็เข้ารอบไปนะครับเกมนี้มาเจอกระดูกแข็งนะครับอย่างโอลิมเปียกอสเองเนี่ยอับบักซอฟก็คงจะใช้ชุดเดิมแน่นอนชุดที่เจอเดเดโมทบิลิซีครับแต่ผมว่าน่าจะเน้นในส่วนของกองกลางเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับทั้งมามาดูเคนนะครับเอมินมักมูดอฟแล้วก็นาซิกอาลัสกาลอฟเนี่ยพร้อมที่จะช่วยทีมสวมเกราะแน่นอนครับคืนนี้อย่างน้อยผมเชื่อว่าเนฟชิกบาคูครับต้องมีแต้ม 1 แต้มนะครับทั้งคู่เนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับวันนี้เลทต่อรองเปิดมาที่โอลิมเปียกอสต่อไป 1.5 นะครับดูแล้วก็ถามว่าสมราคาไหมสมราคาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าชื่อทีมก็ดูอาจจะห่างกันพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนฟชิกบาคูฟอร์มกำลังดีเลยครับมั่นใจมากๆจากเกมที่ล่าสุดไปชนะทั้งเหย้าและเยือนดังนั้นวันนี้เลทเปิดมาแพงมากครับขออยู่เนฟชิกบาคูครับเลือกง่ายๆเลยครับเนฟชิกบาคูหรือถ้าเกิดแพ้นะครับผมว่าอาจจะแพ้ไม่ถึง3ลูกนะครับวันนี้อัตราสูงอาจจะมี 2.75 ถึง 3 นะครับใครที่ดูหวั่นๆก็อาจจะสายหมอบไปนะครับยังไงให้ 2 ทางเลือกแล้วกันครับ2 choice คือนะครับรองเนฟชิกบาคูฮะอย่างที่ 2 สายหมอบต่ำไปนะครับชอบแบบไหนจิ้มแบบนั้นนะครับฝากไว้ครับสเต็ป2ทาง YouTube Channel ฮะใครชอบกดไลค์กดแชร์กันด้วยฮะอย่าลืมครับปุ่มด้านขวาฮะกด Subscribe กันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ดูบอลกันให้สนุกนะครับ